โดนแล้วเพื่อนๆ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วเพื่อนๆ ขยกขยกมา
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลานะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะสมาชิกนักตกปลาด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test คันนะเพื่อนๆนะจะเป็นคันเบ็ดสไลด์นะเพื่อนๆนะ100 กว่าบาทเพื่อนๆไม่แพงนะสำหรับ สาย นักรบงบน้อยอย่างพวกเรานะ ตัวนี้เป็นกระแสมาแรงมากเลยเพื่อนๆนะคันสไลด์ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็เริ่มหาคันสไลด์เพราะว่ามันพกพาง่ายนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเพื่อนๆอันนี้จะเป็นคันสเปนนะเพื่อนๆนะ ผมก็อยู่ต่างจังหวัดพอดีวันนี้ เรามาดูผลงานกันเพื่อนๆ
โดนแล้วเพื่อนๆ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วเพื่อนๆขยกขยกมา โดนแล้วเพื่อนๆเล่นหน่อย เล่นหน่อย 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 มินนะเพื่อนๆมินเรางัดเลยมิน <coughs> มินนะเพื่อนๆเรางัดเลย เขย่าขยกขยกขยกมาเพื่อนมันเป็นคันสไลด์นะเพื่อนๆนะนี่ เดี๋ยวเรายกก่อน มันหมิ่นนะเพื่อน โอเคโอเคโอเคอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเค นี่เพื่อนแล้วก็เป็นผลงานของคันสไลด์นะเพื่อนนะ เป็นกระดีไก่ชนนะเพื่อนนะกระดีในตำนานนะกระดีนะแปะนะเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนข้างบน เป็นไซส์ป๊อกเพื่อนๆ เป็นไซส์ป๊อกสำหรับ คันสไลด์นะเพื่อนๆนะฝากไว้เลยนะเพื่อนๆนะ เอาอยู่อยู่แล้วงานปลาช่อนนี่เป็นชะโดไซส์ป๊อกก็แรงดีนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีผลงานแล้ววันนี้ มีผลงานนะเพื่อนๆนะนี่ก็สำหรับกระดี่ไก่ชนนะเพื่อนๆนะเป็นสีขาวนะเพื่อน เป็นสีขาวนะไก่ชนของแท้นะเพื่อนของแท้ต้องมีโลโก้ไก่ชนติดด้วยนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะมีสติกเกอร์ขีด สติกเกอร์เหมือนสติกเกอร์สะท้อนแสงนะเพื่อนขีดคาด ตามยาวกระดี่นะเพื่อนนะนี่นะ นี่ของแท้ต้องมีโลโก้ไก่ชนแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ แล้วก็มีผลงานเพื่อนๆวันนี้ ก็เป็นชะโดไซส์ป๊อกเพื่อนๆชะโดไซส์ป๊อกนะเพื่อนๆนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆชะโดมันแรงเยอะอยู่แล้วเพื่อนๆนะนี่ หน้ามันโหดอยู่แล้วเพื่อนๆเห็นไหม ชะโดไซส์ป๊อก เห็นไหม งับปับปับปับเพื่อนๆ ก็เป็นคันสไลด์นะเพื่อนๆนะเป็นคันเบ็ดสไลด์ เป็นคันเบ็ดสไลด์เพื่อนๆที่เรามารีวิวกันวันนี้นะเพื่อนๆนะเป็นคันเบ็ดสไลด์นี่พกพาผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนๆนะ แต่เป็นคันเบ็ดแบบนี้ก็พกพาง่ายเพื่อนๆ เอาอยู่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักหรือว่ามันจะอะไรนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้ที่ผมทำรีวิวนะผมงัดถังงัดอะไรนะเพื่อนไซส์ ถังประมาณ2 โลกว่าก็งัดอยู่นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นปลาชะโดเพื่อนๆนะ ปลาชะโดกับคันเบ็ดสไลด์เพื่อนๆฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อนๆนะถ้าใครสนใจสินค้าก็เพื่อนๆที่ตะกร้าได้เลยนะเพื่อนๆนะ นี่ โอเคมีผลงานนะครับเพื่อนๆนะ เอาไปเจอกันต่อคลิปหน้าเพื่อน ปลาชะโด